สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้า เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลิก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ หลังเกมสุดฉาวสุดดราม่านัดชิงโกปาเดเล มีนักเตะเรอัลมาดริดถูกใบแดงไล่ออก สาม คน ลูคัสบาสเกต จูด เบลลิงแฮม แล้วก็อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์กันว่าแต่ละคนที่ถูกใบแดงไล่ออกโดยผู้ตัดสินริคาโดเดบูโกสเนี่ย จะ โดนโทษแบนกันกี่นัดกันแน่ ซึ่ง มันมีผลต่อการลงสนามในลาลีกาฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ โอเค จากบทวิเคราะห์นะครับของสื่อสเปนนะครับเขาอิงแล้วก็ให้ความสำคัญจากรายงานของริคาโดเดบูโกสเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็บอกว่าณเวลานี้รายงานเนี่ยอยู่ที่ทางคณะกรรมการควบคุมระเบียบวินัย ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนแรกครับก็คือทางลูคัสบาสเกต รายงานผู้ตัดสินเนี่ยเขียนไม่ได้รุนแรงมากก็คือเข้าไปประท้วงการตัดสินใจของเรานะครับโดยการเดินเข้าไปใน สนามหลายต่อหลายเมตรด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็แค่ประท้วงแล้วก็เข้าไปในสนามนะครับตามข้อความที่ริคาโดเดบูโกสเขียนเนี่ยนะครับก็คาดกันว่า เต็มที่ลูคัสบาสเกตก็คงจะโดนที่ประมาณสองนัดครับ ซึ่งหมายความว่าก็จะติดโทษแบนแค่ในรายการโกปาเดเลเท่านั้นนะครับไม่ได้เผื่อไปถึงรายการอื่นอย่างลาลีกาเพราะตามกฎของ ฟุตบอลสเปนนะครับถ้าโดนใบแดงและติดโทษแบนไม่เกินสามนัดก็โดนรายการไหนก็แบนรายการนั้นครับ อย่างลูคัสบาสเกตโดนใบแดงในโกปาเดเลนะครับปีนี้ไม่มีเล่นแล้วก็ปีหน้า เก็บไว้แบนนะครับสองนัดนะหรือสามนัดก็ประมาณนี้ครับส่วนลาลีกาเนี่ยในเกมที่จะเจอกับเซลตาบิโกถ้าอันเชลติส่งลงเขาก็เล่นได้ ส่วนจูดเบลลิงแฮม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปถูกใบแดงหลังจากจบเกมไปแล้วนะครับ รายงานของริคาโดเดบูโกสเนี่ยเขียนบอกว่าจูดเนี่ยเดินเข้ามาหาผมด้วยทัศนคติที่ ก้าวร้าวนะครับและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต้องเข้ามาห้ามปรามนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับว่ากันถึงเรื่องของการทำผิดกฎเนี่ย จากการเขียนรายงานของริคาโดเดบูโกสเนี่ย จูดเนี่ยถือว่าเข้าข่ายการทำผิดกฎข้อที่หนึ่งร้อยนั่นก็คือ บังคับขู่เข็นนะครับข่มขู่ ในส่วนของ ผู้ตัดสินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโทษก็จะอยู่ที่ สี่ถึงสิบสอง นัด ถือว่าอยู่ในข่าย แต่นักวิเคราะห์เขามองว่า มันมีอยู่ประโยคหนึ่งครับที่อาจจะทำให้จูดรอด ไม่โดนแบนถึงสี่นัด นะครับนั่นก็คือ คำที่เขียนว่า en actitud agresiva en actitud agresiva นะครับซึ่งหมายถึงว่าด้วยทัศนคติที่ก้าวร้าวนะครับและก็ ที่เหลือแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง นะครับก็คือ เดินเข้ามาหาก็พูดแล้วก็แสดงท่าทีทัศนคติที่ก้าวร้าวเพื่อนร่วมทีมต้องมาห้ามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้า คณะกรรมการควบคุมระเบียบวินัยพิจารณาแล้วว่าเออมันไม่ได้มี เรื่องของการขู่ ข่มขืนใจ หรือใช้ความรุนแรงก็อาจจะไม่เข้าการทำผิดกฎข้อที่หนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับอาจจะตีไปเข้ากฎข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซึ่งเป็นการดูหมิ่นดูถูกผู้ตัดสิน ถ้าเข้าข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จูดเบาเลยครับ จะโดนที่ราวๆ สองถึงสาม นัดซึ่งก็อย่างที่อธิบายกฎไปแล้วครับ สองถึงสาม นัดเนี่ยก็แบนรายการไหนก็รายการนั้นครับแดงรายการไหนก็ติดแบนในรายการนั้นลาลิก้าเล่นได้นะครับอ่ะ ส่วนของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับรูดิเกอร์นี่หนักเลยครับ เอาจริงๆรูดิเกอร์นี่แทบจะไม่ต้องอ่านรายงานเลยนะคือมันเห็นชัดเจนนะครับแต่รายงานเขาเขียนว่า lanza un objetivo desde en área técnica sin llegar a alcanzarme ก็คือขว้างของขว้างสิ่งของจาก technical area นะครับแต่ว่าไม่โดนผมนะนี่เป็นการเขียนเล่าเหตุการณ์ของผู้ตัดสินนะครับ Tras ser enseñada la tarjeta roja หมายถึงว่าหลังจากที่ได้รับใบแดงก็โกรธนะครับขว้างถุงน้ำแข็งนะครับ Tuvo que ser sujetado por varios miembros del cuerpo técnico และจำเป็นต้องมีทีมสตาฟหลายต่อหลายคนเข้ามาห้ามปรามเอาไว้ กับ รายงานของรูดิเกอร์นะครับกับคลิปเหตุการณ์ที่ออกมาขว้างของอาจจะไม่โดนก็จริงนะครับแต่รูดิเกอร์เนี่ย เข้าข่ายกฎที่หนึ่งร้อยหนึ่งเต็มๆก็คือ violencia หรือว่าใช้ความรุนแรงนะครับใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับ สี่ถึงสิบสอง นัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ถึงสิบสอง นัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดูจากท่าทางอากัปกิริยาของรูดิเกอร์ที่แสดงในเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์แล้วเนี่ยนะครับ นักวิเคราะห์คาดกันว่ารูดิเกอร์อาจจะโดน แปด นัด ถึง สิบสอง นัดเต็ม max ไม่น่าจะเบากว่านี้นะครับไม่น่าจะเบากว่านี้นั่นหมายความว่าฤดูกาลของรูดิเกอร์ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับนี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ของสื่อเท่านั้นนะครับของจริงบท ลงโทษนะครับผลการตัดสินเนี่ยนะครับจะออกมาอย่างช้าสุดก็คือช่วงเช้าวันจันทร์ที่สเปนนะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ราวๆสักบ่ายสองบ้านเรานะครับก็คงจะทราบข่าวแล้วว่า ตกลงแล้วเนี่ย ตัดสินกันออกมาอย่างไร จะเป็นอย่างที่วิเคราะห์กันไว้หรือไม่ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สำหรับ ช่วงท้ายคลิปวันนี้นะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากครับ เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆนะครับ ทางช่อง Score Addict ของเรานะครับ มีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับ สามารถโหลด Telegram ผ่าน App Store หรือว่า Play Store นะครับ ได้เลยเพื่อเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรม Lucky to Money ครับ เพียงกดไลค์นะครับคลิปนี้นะครับ กดติดตามช่อง YouTube Score Addict ของเรา แล้วแคปหลักฐานนะครับ ส่งมาในกลุ่ม Telegram Fanball Addict นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล True Money Wallet มูลค่า ห้าสิบ บาท โดยเราจะสุ่มผู้โชคดีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ ท่านนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ครับ